Good morning, student. How are you? สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆ สบายดีนะคะ Today we will learn about good health part 4 วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับสุขภาพดีตอนที่ 4 นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เมื่อนักเรียนเรียนเรื่อง Good Health แล้วนะคะ 1. นักเรียนสามารถบอกคำศัพท์และความหมายของคำศัพท์ได้ 2. นักเรียนสามารถแยกคำศัพท์เป็นประเภทได้ 3. นักเรียนสามารถนำคำศัพท์ไปใช้ในประโยคได้ถูกต้อง โอเค เดี๋ยวเรามารีวิว vocabulary กันสักนิดนะคะ คำแรกเลย คำว่าอะไรคะ คำว่า fruits fruits ผลไม้นั่นเอง โอเค คำต่อไปค่ะ milk milk นม You should drink milk every day. You should drink milk every day. ถ้าจะให้ดีนะคะ เด็กๆจะต้องดื่มนมเป็นประจำทุกวันนะคะ เพื่อจะทำให้ฟันและกระดูกของเราแข็งแรงนั่นเอง Water water น้ำ water น้ำ Soft drink soft drink น้ำอัดลม อันนี้จะอยู่ในประเภทน้ำอัดลมทั้งหมดนะคะ เราจะเรียกมันว่า soft drink นะคะ Candy candy ลูกกวาด Toffee ลูกกวาด Sweet ลูกกวาด ใช้คำไหนก็ได้นะคะเด็กๆ แต่วันนี้คุณนำเสนอคำว่า candy ลูกกวาดหรือลูกอมนั่นเองนะคะ Cake cake ขนมเค้ก รสชาติเป็นยังไงคะ เด็กๆ รสชาติ sweet รสชาติหวานนะคะ ถ้าเราทานหวานมากๆ จะทำให้เราเป็นยังไงคะ อาจจะป่วยเป็นโรคเบาหวานได้ หรือทำให้น้ำหนักตัวเราเพิ่มขึ้น ดังนั้นเราต้องทานในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ Chocolate chocolate ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตก็มีประโยชน์นะคะ แต่ถ้าทานมากเกินไปก็ให้โทษเหมือนกันนะคะ ก็คือจะทำให้เรามีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะคะ Lollipop lollipop อมยิ้ม One more time. Lollipop อมยิ้ม โอเค เรามาดูนะคะ bad คือไม่มีประโยชน์ good คือมีประโยชน์ เรามาดูอันที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง For example, candy ลูกกวาด cake ขนมเค้ก lollipop อมยิ้ม soft drink ประเภทน้ำอัดลม chocolate ช็อกโกแลตนะเรามาดู good บ้างนะคะ milk นม fruit ผลไม้ water น้ำดื่ม ที่สำคัญเลยน้ำดื่มนี่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันมาก ๆ เลยนะคะ ครูอยากให้นักเรียนทุกคนพยายามดื่มน้ำเยอะ ๆ นะคะ โอเค วันนี้เราจะเรียนเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับคำว่า should กับ shouldn't เรามาดูฝั่งที่ไม่ควรก่อน shouldn't repeat after me shouldn't shouldn't ไม่ควรนะคะ ไม่ควร ไม่ควรอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ candy you shouldn't eat candy คุณไม่ควรจะทานลูกอมนะคะ ต่อไปค่ะ You shouldn't eat cake คุณไม่ควรจะทานขนมเค้กนะคะ You shouldn't eat lollipop คุณไม่ควรจะทานอมยิ้มนั่นเองนะคะ You shouldn't drink soft drink คุณไม่ควรจะดื่มน้ำอัดลมนะคะ You shouldn't eat chocolate คุณไม่ควรจะรับประทานช็อกโกแลต แต่ถามว่าทานได้ไหมทานได้ค่ะ แต่อย่าทานจนมากเกินไปนะคะ เพราะว่าอะไรที่เป็นของหวานนะคะ หรืออะไรที่มีแก๊สมากๆเนี่ย เราทานเข้าไปก็ส่งผลต่อร่างกายเราแน่นอนค่ะ ดังนั้นเราจะใช้คำว่า shouldn't แปลว่าไม่ควรนะคะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง should แปลว่าควรจะ แสดงว่าควรจะมันจะต้องมีประโยชน์กับเราแน่นอนค่ะ shouldn't ไม่ควรจะ should ควรจะ You should drink milk คุณควรจะดื่มนม แสดงว่านมมีประโยชน์แน่นอนเลยนะคะ ต่อไปค่ะ You should eat fruits คุณควรรับประทานผลไม้ You should drink water คุณควรจะดื่มน้ำ เห็นความต่างไหมคะ Shouldn't คือ ไม่ควรนะคะ should คือ ควร โอเค เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ทวนอีกรอบนึง shouldn't ไม่ควร should ควร Shouldn't candy. You shouldn't eat candy. คุณไม่ควรจะรับประทานลูกอม You shouldn't eat cake. คุณไม่ควรรับประทานเค้ก You shouldn't eat lollipop. คุณไม่ควรจะรับประทานอมยิ้ม You shouldn't drink soft drink. คุณไม่ควรจะดื่มน้ำอัดลม You shouldn't eat chocolate. คุณไม่ควรจะรับประทานช็อกโกแลต มาดูฝั่ง should อีกรอบนะคะ You should drink milk. คุณควรจะดื่มนม You should eat fruits. คุณควรจะรับประทานผลไม้ You should drink water. คุณควรจะดื่มน้ำ โอเค Let's practice together. คราวนี้เรามาฝึกกันดีกว่า Everyone look at the picture. What is it? It is some milk. นมใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูเลย เราจะใช้คำว่า bad, good, shouldn't แล้วก็ should นะคะยกตัวอย่างประโยคเช่น โอเค Everyone repeat after me. You should drink milk. You should drink milk. นักเรียนอ่านตามเลยนะคะ คุณควรจะดื่มนม ทำไมเราต้องดื่มนมนะคะคราวนี้เรามาดู Milk is good for you. Milk is good for you. เพราะว่านมมีประโยชน์สำหรับคุณ เห็นไหมคะ ใช้ should กับ good นั่นเองนะคะ One more time. You should drink milk. คุณควรจะดื่มนม Milk is good for you. เพราะว่านมมีประโยชน์สำหรับคุณ โอเค Look at the picture. What is it? It is candy. It is a candy. มาดู candy นะคะ You shouldn't อุ๊ยทำไมใช้ shouldn't เพราะว่าเราควรจะรับประทานลูกอมไหมเด็กๆ ไม่ควร เพราะอะไรคะ มันจะทำให้ฟันผุใช่ไหมคะ มาดูประโยคกันเลย You shouldn't eat candy. You shouldn't eat candy. คุณไม่ควรจะรับประทานลูกอม เพราะอะไรล่ะคะ เรามาดูกันเลย Candy is bad for you. ขอโทษค่ะ Candy is bad for your teeth. เพราะว่าลูกอมไม่มีประโยชน์สำหรับฟันของคุณเพราะว่าจะทำให้ฟันผุใช่ไหมคะ Candy is bad for your teeth. ลูกอมไม่มีประโยชน์สำหรับฟันของคุณนะคะ โอเค Next. Everyone look at the picture. This is some cake. เรามาดูนะคะ This is some cake. Cake is good or bad? คราวนี้เลือกสิคะ Cake is good for your teeth or cake is bad for your teeth? นักเรียนลองตอบสิคะ อันไหนเอ่ย Good หรือ bad คะเด็กๆ Good หรือ bad คะเค้กมีประโยชน์ไหมคะ เค้กทำจากแป้งน้ำตาลนะคะ มีประโยชน์ไหมคะ ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นเราวงเลย bad for your teeth. Cake is bad for your teeth. เค้กไม่มีประโยชน์สำหรับฟันของคุณนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ Everyone look at the picture. What are they? What are they? พวกมันคืออะไรคะ พวกมันคือ fruits ผลไม้นั่นเอง คำถามถามว่า You should eat fruits หรือ You shouldn't eat fruits. ผลไม้มีประโยชน์ไหมคะ Good หรือ bad คะ อ่ะ good ดังนั้นมีประโยชน์ ดังนั้นเราควรจะทานหรือไม่ควรทานคะ ถ้าได้คำตอบแล้วให้วงกลมเลย โอเค good job. You should eat fruits. คุณควรจะรับประทานผลไม้ เพราะอะไรคะ Fruit are good for your health. เพราะว่าผลไม้มีประโยชน์สำหรับสุขภาพของคุณนั่นเองนะคะ โอเค next. Look at the picture. What are they? They are soft drink ประเภทน้ำอัดลมนะคะ ดังนั้นเรามาดูคำถามดีกว่า You should eat soft drink. คำนี้ต้องใช้คำว่า drink นะคะเด็กๆครูส้มขอโทษค่ะ drink แปลว่าดื่มนะคะ เพราะว่าประเภทเครื่องดื่ม You should drink soft drink. คุณควรจะดื่มน้ำอัดลม หรือ You shouldn't drink soft drink. คุณไม่ควรดื่มน้ำอัดลม ตอบอันไหนดีนะ ระหว่าง should กับ shouldn't ถ้าใครได้คำตอบแล้ววงเลยค่ะ โอเค นักเรียนตอบข้อนี้ใช่ไหมคะ Good job เก่งมาก ๆ เลยค่ะ You shouldn't drink soft drink. คุณไม่ควรจะดื่มน้ำอัดลมนะคะ เพราะในน้ำอัดลมประกอบไปด้วยแก๊สนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่อนข้างสูงเลยนะคะ โอเค everyone, can you show me your worksheet? Not worksheet. Can you take your book and open your book on page 49 ให้นักเรียนหยิบหนังสือนะคะ exercise book หยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าที่ 49 นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนหาเจอแล้วนะคะ ให้รอเพื่อนสักครู่นะคะ โอเค Are you ready? Okay, let's read together. Number 7. Look at the chart below and circle the correct answer. ให้นักเรียนนะคะดูแผนผังรูปภาพตรงนี้นะคะ The chart below แผนผังรูปภาพตรงนี้นะคะ มีคำว่า should ควรจะนะคะ แล้วก็ shouldn't ไม่ควรจะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เอาบ้างไหม
อ๋อเขาให้นั่นใช่ไหม
เปล่าหนูเองหนูทำเอง
ได้ได้เอามาเลย
เอาไฟล์แบบนี้บ้างไหมภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเอามาคืนหนู
นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันเลยนะคะ มีอะไรบ้าง คำว่า should นะคะ ควรจะเอาอะไรบ้าง milk นม water น้ำดื่มนั่นเองนะคะ แล้วก็ fruits ผลไม้นะคะ มาดูฝั่ง shouldn't shouldn't ไม่ควรมีอะไรบ้างคะ มี cake lollipop chocolate and soft drink เรามาดูเลยนะคะ แบบฝึกหัดมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน เรามาดูข้อที่ 1 นะคะ Everyone look at the picture. What can you see? นักเรียนเห็นอะไรคะ อันนี้อะไรเนี่ย candies มีหลายเม็ด เราก็จะเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ เปลี่ยนจาก is เป็น are ทันทีนะคะ Candies are good or bad for your teeth? Candies are good or bad for your teeth? นักเรียนตอบอะไรเอ่ย นักเรียนตอบอะไรเอ่ย นักเรียนตอบ good ใช่ไหมคะ Good job เก่งมากเลยนะคะ Candy ไม่มีประโยชน์สำหรับฟันของคุณนะคะ โอเค Everyone look at number two. What is it? What is it? นี่คืออะไรคะเด็กๆ มันคืออะไรคะ มันคืออะไรคะ มันคือน้ำอัดลม soft drink นั่นเอง อยู่ในประเภทน้ำอัดลมใช่ไหมคะ Soft drink is good or bad for your teeth? Soft drink is good for bad sorry, soft drink is good or bad for your teeth? น้ำอัดลมมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์สำหรับฟันนะคะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์สำหรับสุขภาพของคุณ ตอบข้อไหนคะ Good or bad? Soft drink soft drink เด็กๆ ถ้าใครได้คำตอบแล้วให้วงกลมเลยค่ะ เด็กๆตอบ bad ใช่ไหมคะ Soft drink is bad for your health. น้ำอัดลมไม่มีประโยชน์สำหรับสุขภาพของคุณ ใครตอบข้อนี้ถูกต้องค่ะ ต่อไป number three ข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 Everyone look at the picture. What is it? Chocolate Chocolate มีประโยชน์ไหมคะ Chocolate good or bad? ถ้าใครรู้แล้วเตรียมนะคะ เรามาดู You should eat chocolate หรือ You shouldn't eat chocolate. นักเรียนตอบข้อไหนคะ นักเรียนตอบข้อไหนลูก ถ้าได้คำตอบแล้วให้นักเรียนวงกลมเลยนะคะ ต่อไป number four.
Look at the picture. They are fruits. พวกมันคือผลไม้นั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูคำถามเลยดีกว่า คำถามบอกว่า You should eat fruits every day หรือ You shouldn't eat fruits every day. ผลไม้มีประโยชน์ เราจะ should หรือ shouldn't ดีนะ ถ้าใครได้คำตอบแล้ววงกลมเลยค่ะ โอเค the last one, number 5. Look at the picture. What is it? Is it some milk? Milk นั่นเอง Children children แปลว่าเด็กหลายคนนะคะ Children should drink milk. เด็กๆควรดื่มนม หรือ Children shouldn't drink milk. หรือเด็กๆไม่ควรดื่มนม นักเรียนตอบข้อไหนคะ ระหว่าง should กับ shouldn't นักเรียนสามารถดูภาพประกอบได้นะคะ ในชาร์ตในแผนผังรูปภาพนี้ได้นะคะ โอเค ถ้าใครเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ที่ใบงานนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งนะคะ เข้าอัลบั้มประจำห้องนะคะ ที่ครูส้มตั้งอัลบั้มไว้ให้นะคะ โอเค วันนี้ครูส้มก็ต้องขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป แล้วก็ตั้งใจทำงาน ตั้งใจเรียนนะคะ โอเค I have to say goodbye. See you later. Bye bye. Have a nice time for you. Bye bye.